สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆ ไปทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษพัฒนาระดับชั้นอนุบาล 2 หน้าที่ 11 นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือภาษาอังกฤษพัฒนาขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่ 11 เลย หน้าตาแบบนี้เลยฟังคำสั่งนะคะ เขียนตัวอักษรที่หายไปแล้วโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน อันดับแรกเลยเราก็จะมาเขียนตัวอักษรที่หายไปกัน ภาพแรกคือภาพอะไรคะ ภาพตา ตาภาษาอังกฤษออกเสียงว่า eye R E Y E I แปลว่าตา คำว่าตา เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามีตัวอักษรตัวไหนหายไปบ้าง คำว่าตามีตัวอะไรบ้างคะ ตัว E E ยังอยู่ ตัว Y Y ไม่มีเติมลงไปเลย Y E E มีไหม ต่อจาก Y ไม่มี เด็กก็เขียนเติมลงไป E E Y E I ตา เสร็จเรียบร้อย ภาพต่อไปอะไรคะ หู หูภาษาอังกฤษอะไรคะเด็กๆ ear ใช่ไหมคะ E A R ear แปลว่าหู คราวนี้เราจะมาดู คำว่า ear มีตัวอักษรตัวอะไรบ้าง แล้วตัวไหนที่หายไปบ้างนะคะ ตัวอักษรตัวแรกของคำว่า ear ก็คือตัว E มีตัว E ตัวต่อไปต่อจากตัว E คือตัวอะไรคะ ตัว A ตรงนี้ไม่มีให้เด็กๆเขียนเติมลงไปเลยในช่องว่างสี่เหลี่ยม A ต่อจาก A คือตัวอะไรเอาหายไปไม่มีตัว R นะคะ เด็กๆก็เติมตัว R ลงไป R A E A R ear แปลว่าหู ภาพต่อไป จมูกภาษาอังกฤษออกเสียงว่า nose N O S E nose แปลว่าจมูก คราวนี้เรามาดูคำว่า nose มีตัวอะไรบ้าง แล้วตัวไหนหายไปบ้าง ตัวแรกของคำว่า nose ก็คือตัว N มีนะคะตัว N ตัวต่อไปต่อจาก N คือ O มีไหมคะ ไม่มีเติมลงไป O ต่อจาก O แล้วเป็น S ใช่ไหมคะ มีไหม ไม่มีเติม S ลงไป ต่อจาก S เป็น E E มีแล้ว ถูกต้อง N O S E nose แปลว่าจมูก คำต่อไป ภาพต่อไปภาพอะไร ภาพปากใช่ไหม ปากภาษาอังกฤษ คือ mouth M O U T H mouth แปลว่า ปาก คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าคำว่า mouth มีตัวอักษรอะไรบ้าง แล้วตัวไหนที่หายไปบ้าง ตัวแรกตัว M M มี ไม่หาย ต่อจาก M ก็คือตัวอะไรคะ O ตัว O มีไหมคะ ไม่มี เติม O ลงไป O ต่อจากตัว O ก็คือตัวอะไรคะ ตัว U ข้างล่างไม่มี U เติม U ลงไป ตัว U ต่อจาก U เป็นตัว T ตัว T มี ตัว H มี M O U T H mouth แปลว่า ปาก ต่อไปภาพอะไรคะ ตรงนี้นะ เท้าใช่ไหมคะ เท้าภาษาอังกฤษออกเสียงว่า foot F O O T foot แปลว่าเท้า คราวนี้เรามาดูคำว่า foot มีตัวอะไรบ้าง แล้วตัวไหนที่หายไปบ้างนะคะ ตัวแรกตัว F F มี ต่อจาก F คือตัว O ตัว O หายไป เราก็เติมลงไปเลยตัว O ต่อจาก O ก็เป็น O อีกทีนึง มาดูข้างล่างนะคะ ต่อจาก O เป็น O O ไม่มี เติมลงไป O ต่อจาก O เป็นตัว T ตัว T มี F O O T foot แปลว่า เท้า เสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราจะมาโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆดูภาพฝั่งนี้ก่อนมีภาพอะไรบ้าง ภาพแรกฟุตบอล ภาพที่สองหนังสือ หนังสือภาษาอังกฤษ book ภาพที่สามข้าวผัด ภาพที่สี่ดอกไม้ ภาพที่ห้าวิทยุเพลง คราวนี้เราจะมาดูความสัมพันธ์กัน ลองดูนะคะ eye eye คือตา ตามีไว้ทำอะไรคะเด็กๆมีไว้ดู ไว้มอง มองอะไรล่ะทีนี้ มองฟุตบอลได้ไหม ดูฟุตบอลได้ไหมคะไม่ได้ ฟุตบอลเอาไว้เตะนะคะ ไม่ใช่เอาไว้ดู ฟุตบอลเล่น ตาต้องดูอะไรตา ดูหนังสือ ดูภาพใช่ไหมคะ ถูกต้อง เด็กก็ลากเส้นโยง คำว่า eye มาหาภาพหนังสือเลย จับคู่กัน คำต่อไป ear ear แปลว่า หู หูมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ หูมีไว้เตะฟุตบอลไหม ไม่ มีไว้อ่านหนังสือไหม ไม่ มีไว้กินข้าวไหมหู ไม่นะคะ มีไว้ดมดอกไม้ไหมคะ ไม่นะคะ มีไว้ฟังเพลงไหมคะ ใช่แล้ว ถูกต้อง หูมีไว้ฟังเพลง เอาลากคำว่า ear ที่แปลว่าหูคู่กับวิทยุได้เลย เรียบร้อย คำต่อไป nose nose แปลว่าอะไรคะเด็กๆ nose แปลว่าจมูก จมูกมีไว้เตะฟุตบอลไหมคะ ไม่ใช่ มีไว้ดูหนังสือไหมคะ ไม่ใช่ มีไว้กินข้าวไหมคะจมูก ไม่ใช่จมูกมีไว้ดมกลิ่นดอกไม้ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่แล้วถูกต้อง จมูกมีไว้ดมกลิ่นหอมของดอกไม้ เด็กๆก็ลากคำว่า nose ที่แปลว่าจมูกไปคู่กับคำว่าภาพดอกไม้ได้เลย เสร็จเรียบร้อย คำต่อไปคำว่า mouth mouth แปลว่าปากใช่ไหมคะ ปากมีไว้เตะฟุตบอลไหม ไม่นะคะ ปากมีไว้ดูหนังสือไหมคะ ไม่นะคะ ปากมีไว้กินข้าวไหมคะ ถูกต้อง ปากมีไว้กินอาหารนะคะ เด็กๆก็ลากไปคู่กับลากภาพเมาส์ไปข้าวผัดได้เลยปึ๊บเรียบร้อย ต่อไปคำว่า foot foot แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเท้า เท้ามีไว้ทำอะไรคะเหลืออยู่ภาพเดียวเลย ฟุตบอล เท้ามีไว้เตะฟุตบอล เด็กๆก็ลากไปเลย ลากคำว่าฟุตไปคู่กับฟุตบอลได้เลย เรียบร้อย เสร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เด็กไหนที่ทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งผลงานของเด็กๆนะคะ มาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของเราเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูป๋อมแป๋มลาไปก่อน บ๊ายบาย